อุลตร้าแมนกิงกะ
たった一人でも君を守りたい。いつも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 そばにいるから。どんなに辛くてどんなに苦しくても、きっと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 ゴールは近いから。星空に輝け輝け
ปิดเทอมฤดูร้อนในช่วงม.5
ตอนที่1เมืองที่ดาวตกมาเยือน
จริงๆ แล้วตอนนี้ผมควรจะอยู่แถวแอบบี้โรดในลอนดอนกับพ่อแม่ที่เป็นนักดนตรีร็อก แต่ว่า7 ปีแล้วสินะ ฮะ
ใครก็ได้ช่วยหยุดที หยุดที
เฮ้ย เอาจริงดิ
ใครก็ได้
ฮะ
ช่วยหยุดทีสิ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยโอ้
เอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ
เอ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
โอ้ ย
ขอบคุณนะคะ
เออ เออไม่เป็นไรปลอดภัยใช่ไหม
ค่ะ ฮิคารุคุง
มิสุสึเหรอ
เอ๊ะไม่จริงนะทำไมเธอมาทำอะไรที่นี่
นั่นมันคำพูดของฉันต่างหากแล้วเธอล่ะมาเล่นอะไรอันตรายแบบเนี้ย
ไม่ใช่ซะหน่อยตอนอยู่บนเนินน่ะมีคนร้องว่าช่วยหยุดรถเข็นนั่นทีฉันก็เลยเข้าไปช่วยปรากฏว่าในรถเข็นกลายเป็นหมาแล้วมันก็เห่าห้องฉันก็เลยตกใจเสียล่ะ
แล้วก็เป็นอย่างนั้นเหรอ ว่าแต่สภาพดูไม่จืดเลยนะก้นขับรถเชียวอ่ะ
นี่ลืมตรงนั้นไปเลยนะ
อืม <laughs>
แม่หนูจ๊ะปลอดภัยใช่ไหม
ฮะ
เออค่ะ
เด็กหนุ่มคนนี้ท่าทางใช้ได้ทีเดียว
ฮึบ
บางทีเขาอาจจะ
โชคดีจริงๆ
ฉันก็นึกว่าฮิคารุคุงอยู่ที่อังกฤษซะอีกนี่ทำไมถึงกลับมาล่ะ
จู่ๆก็รู้สึกว่าต้องกลับมาที่เมืองนี้น่ะเหมือนมีอะไรกำลังเรียกฉัน
เรียกงั้นเหรอ <laughs> พูดอะไรอ่ะ
ว่าแต่ ผิดทางหรือเปล่าเนี่ย
ถึงแล้วล่ะ
เอ๊ะ
โรงเรียนประถมฟุรุโบชิ
มิสุสึ ฉันบอกเธอว่าจะไปที่ศาลเจ้ากิงกะนะ
เอ๊ะ ฮิคารุคุงนี่เธอไม่รู้หรอกเหรอ
รู้อะไรอ่ะ
ศาลเจ้ากิงกะ ถูกไฟไหม้หมดแล้วตั้งแต่เมื่อ1 เดือนก่อนเห็นว่าเป็นเพราะมีอุกาบาตมาตกใกล้ๆนะ
หา
แม่ เรียนจบแล้วจะไปทำอะไรดีอะ
คุณปู่
โอ้ โหฮิคารุมาจนได้นะ
ไม่เจอกันนานเลยอ่ะที่นี่คือศาลเจ้ากิงกะเหรอครับ
ใช่ ต้องขอบคุณอาจารย์ชิราอินะที่ให้เรายืมสถานที่
อะอาจารย์ใหญ่
ไรโดคุง เธอนี่โตเป็นหนุ่มแล้วนะจ๊ะ
ฮะไม่หรอกครับ
เออ <laughs> น่าเสียดายนะ แต่ฤดูใบไม้ผลิปีนี้โรงเรียนก็ต้องปิดตัวลงแล้วล่ะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้ามีศาลเจ้าอยู่ที่นี่ พวกเราก็ยังมาเยี่ยมมาเยือนได้นะ
อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วล่ะครับ
ไม่ต้องห่วงนะ ที่สำหรับนอนมีเยอะแยะ อีกอย่าง ตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ปลอดภัยดีด้วย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ
คงเป็นเพราะเราทวยเทพช่วยคุ้มครองไว้
ขอผมดูหน่อยได้ไหมครับ
ทำไมจู่ๆถึงได้อยากดูล่ะ
เออคือแบบว่า
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อ้าววันนี้ก็ขอบคุณมากนะ รบกวนด้วยนะ
ค่ะ ปิดเทอมคราวนี้ฉันมาทำพาร์ทไทม์ที่นี่
อย่างนั้นเหรอ
อย่ามองแบบนั้นสิ
เออ
นี่เจ้าอะไรของนายน่ะ
เคนตะ
ฮิคารุไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ไม่เจอกันนานนะ
เฮ้ย
ประทับใจจังเลย
จิงกุสะไม่เจอกันนานนะ
นี่เดี๋ยวสิ
ฉันบอกพวกเขาเองแหละได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากันสักทีนะ
<laughs> เคนตะจริงๆเหรอเนี่ย
ก็ใช่นะสิฉันเปลี่ยนไปมากเหรอ
เปล่าไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ
หนอยเจ้านี่เนี่ยโถ่เอ้ย
ขอบคุณที่บอกนะ
จิงกุสะก็ยังเหมือนเดิมนะ
จริงเหรอ
ได้ยินเสียงแล้วรู้เลยอ่ะส่วนมิซึสึ
จริงอ่ะ
ทำไมเหรอ
ฉันดีใจนะคะ
พูดงั้นไม่ถูกนะ
เพราะที่นี่น่ะไม่ได้โหวกเวกแบบนี้มานานแล้วล่ะ
ตัวเองนั่นแหละที่จากที่นี่ไปนานเองอะ
ดีดูสิ
มันก็ใช่อะแต่ว่า
ผมเองก็ดีใจครับ ที่ได้เห็นรอยยิ้มของอาจารย์ชิราอินะครับ
เอ๊ะ
เปล่าครับไม่ได้แฝงความหมายอะไรหรอก
อะ
อเมริกาอังกฤษได้ไปทั่วโลกเลยดีจังเลยนะ
แต่ส่วนใหญ่ก็อยู่แต่เมืองหลักๆแล้วล่ะ
แล้วนายอยากไปที่ไหนล่ะ
สมัยก่อนนายบอกว่าอยากเข้าไปในป่าลึกของแอฟริกาเพื่อค้นหาสิ่งมีชีวิตลึกลับ
โมแกเลอึมแบมเบใช่ไหม
อุตส่าห์จำได้อีกนะ
ก็นี่คือลูกคุงอ่ะเล่าความฝันให้เราฟังบ่อยจะตายไป
ว่าอยากเป็นนักผจญภัยมือหนึ่งของโลก
ใช่ใช่เพราะนายอยากจะเอาอย่างใครนะ
เอ็ดมันด์ฮิลลารีผู้พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์คนแรกอ่ะได้เห็นทิวทัศน์ที่ไม่เคยมีใครเห็นเป็นคนแรกอ่ะ
ตอนนี้ก็ยังฝันเหมือนเดิมงั้นเหรอ
ก็ยังเหมือนเดิมนั่นแหละ ฉันอยากจะเห็นโลกที่ไม่มีใครเคยเห็นอ่ะ จริงๆนะ
พลังจิตอุลตร้า
อะไรกันเนี่ย เอ้า ยังไงมันก็คาใจจริงๆอ่ะ เนี่ยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
นั่นคือสัญลักษณ์ของผู้ถูกเลือกยังไง
เฮ้ย
ตกลงตำนานของดินแดนแห่งแสงเป็นเรื่องจริงใช่ไหม
ตุ๊กตาเหรอ
ฉันคืออุลตร้าแมนทาโร่
เฮ้ยพูดได้ด้วยอ่ะเฮ้ยใครหาเรื่องแกล้งฉันละสิ มีลำโพงจิ๋วอยู่ข้างในเหรอ อ้าวเฮ้ย ไปไหนแล้วอ่ะ
ฉันรอคอยเธอมานานแล้ว จงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่น มาที่ภูเขาฟูรุโบชิด้วยนะ
เฮ้ยนายเป็นใครอ่ะ
ไม่อยากผจญภัยหรือไง
เอ๊ะ
อยากเห็นโลกที่ไม่มีใครเคยเห็นใช่ไหมล่ะ
อีกไม่นาน เจ้านั้น ก็จะตื่นขึ้นมา เกลียด ข้าเกลียด เกลียดมัน
เย้โอ้โหโอ้โหเฮ้ย yes โอ้ excellent เชิญสั่งมาได้ทุกอย่างเลยครับผู้ปกครองผู้ยิ่งใหญ่ แห่ง
เฮ้ย ทำไมให้มาที่นี่นะ หรือว่าจริงๆแล้วเราฝันไปอ่ะ
ฮิคารุ
ฮะอะเจอแล้ว
ฉันลืมตาตื่นขึ้นมาที่นี่
ฮะหืม
ในอดีตอันไกลโพ้น พลังแห่งความมืดที่น่าหวาดกลัวได้ทำให้อุลตร้าแมนและสัตว์ประหลาดทั้งหมดกลายเป็นตุ๊กตา และตกลงมายังภูเขาแห่งนี้
ตุ๊กตานี่พูดได้จริงๆเหรอเนี่ย
ตามตำนานดินแดนแห่งแสงบอกว่ามีเครื่องมือลึกลับอยู่สองอย่าง หนึ่งคือ Dark Spark ที่สามารถหยุดช่วงเวลาของสิ่งมีชีวิต
ไม่อ่ะมันต้องมีกลไกบางอย่างแน่
ตั้งใจฟังหน่อย
อะไรเล่า
แล้วฉันก็พบอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งต่อต้าน Dark Spark ตรงที่ใกล้ๆนี่
เฮ้ยมันคือ
กิงกาสปาร์คความหวังหนึ่งเดียวที่จะคลายคำสาปแห่งความมืดได้คนที่สามารถดึงพลังอันยิ่งใหญ่นั้นออกมาได้มีเพียงผู้ที่ถูกเลือกเท่านั้น
คนคนนั้นก็คือฉันอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วฮิคารุ มีแต่เธอเท่านั้นที่จะช่วยให้ฉันคืนสู่ร่างเดิมได้
<laughs> ทำไงล่ะ
เอาละถ้าเป็นที่นี่คงใช้ได้ที่ฝ่าเท้าของฉันจะมีสัญลักษณ์แบบเดียวกับที่มือของเธอ เอาส่วนปลายของกิงกาสปาร์คมาสัมผัสที่ตรงนี้สิ
เอาส่วนปลายมาสัมผัสเหรอ
อย่าตกใจเชียว